กินข้าวมาเด้อ
กินกับน้อง Natta
มาเด้อแกงเห็ดผึ้ง
แกงเห็ดเพิง
แกงเห็ดผึ้งส้มตำพี่ถึงอันนี้บ่แกงส้ม
ถึงถึงจะถึงแกงส้มขนมเส้นบ้านเฮา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเบิ่ง
กินก็ได้หิว
วิว โอ้ยดนตรี
กินไปเลยเต้นไปเลยโอ้ยเนาะ
เขาท่าคักโอ้ยพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วเฮาไปหาเห็ดเนาะ
จ้าเดี๋ยวไปหาเห็ดผึ้งต่อพี่น้องกินแล้วจ้าพี่น้องจ้าวันนี้นัดมากินข้าวบันพี่นีน่าจ้ะนี่พี่นีน่า
สวัสดีค่ะ
นีน่าช่อง เอ็น ไอ ยู เค พากินพาเที่ยวเนาะค่ะ
มีมีทุกช่อง
<laughs> ทุกช่องนะคะอาหารมื้อนี้ก็พี่นีน่ามีแกงส้มเนาะค่ะแกงส้มมีกุ้งนำเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องดอกอีหยังเนาะพี่เขาเอิ้นดอกอีหยังเนาะ
ดอกแค่ ดอกสลิด
แม่นบ่อืมดอกสลิดเป็นตาแซ่บจ้ะแกงส้มแล้วก็นี่เลยค่ะตำส้มนัวๆจ้ะใส่น้ำปูแล้วก็นี่เลยแกงเห็ดผึ้งเลือดจ้ะพี่น้องจ๋ามามามาแล้วก็เส้นขนมจีนแล้วก็มีผักนำพี่น้องกับวิวร้อยล้าน
ตำบักหุ่งตำ ใส่น้ำปูตำบักหุ่งน้ำ
<laughs> วิวหลังบ้าน
หลังบ้าน
วิวหลังบ้านพี่นี่พี่นี่นาเด้อจ้ะนี่มาจ้ะเฮามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมาเด้อจ้ะกินข้าวมาเด้อ
ค่ะพี่น้องวันนี้ กินกับน้อง Natta
มาเด้อแกงเห็ดผึ้ง
แกงเห็ดเพิง
แกงเห็ดผึ้งส้มตำพี่ถึงอันนี้บ่แกงส้ม
ถึงถึงจะถึงแกงส้มขนมเส้นบ้านเฮา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเบิ่ง
กินก็ได้หิว
วิว โอ้ยดนตรี
กินไปเลยเต้นไปเลยโอ้ยเนาะ
เขาท่าคักโอ้ยพี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วเฮาไปหาเห็ดเนาะ
จ้ะเดี๋ยวไปหาเห็ดผึ้งต่อพี่น้องกินแล้วฟาดดนตรีตะปอนแท้
เอาไกลๆบ้านเฮานี่ล่ะ
เปื่อนบ้านเอาแม่นแอบบ่
เพื่อนบ้านก็ดีโบกมือย่อยๆแล้วบอกว่าเราบ่อยู่แล้วเอาเรือเอาไปใส่บุ
บ่โอ้ยม่วนคักพี่น้อง
อืม นัวขนาดเลย
ส้มตำนัวๆพี่น้องจ้ะ
นัวอันน้ำปู
อืมสุดยอด
อืมบ่ได้กินโดนแล้วล่ะบ่มีหมู่กิน
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บหลายพี่
ว่าจะเอามือกินกะเกรงใจย่านเหม็นมื
สอนนะ
อย่านเหม็นมือ
อืม
อืม
แซ่บ
อืม
เห็ดผึ้งเยอะ
อืม
เห็ดผึ้งแบบประยุกต์พี่น้อง
อืมให้ดูเรื่องจิ้มเห็ดเผิงดู
เห็ดผึ้งแบบประยุกต์ใส่อันน่ะ
พอดีเลยเฮ็ดคลิปเห็ดเผิงอัน อันนั้นไปเก็บมาครั้งแรกไม่รู้ว่ากินได้บ่
จ้ะ
ลองกันเด้อ ลองให้เห็นตอนนี้ล่ะอืม อื ม แซ่บไปเลยเนาะ
ทำแล้วเนอะ
อืมแซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้อง
อืม ติดใจติดใจ
แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อแกงเห็ดเผึ่ง
อืม กึบกึบ กึบกึบเลยอืมนี่เด็ดขามันอืม
กรึบกรึบอืมยำกรึบกรึบ
กินได้อยู่กินได้อยู่บ่ตาย อัน หนูทดลอง หนูทดลองเห็ด
ลอง
อืม อืม
ต้มไร้น้ำพี่น้อง
แซ่บไปเลยเนาะ
อืม
แซ่บแกงส้มก็แซ่บ มึงดอกสลิด
ดอกอืมดอกสลิดดอกนี้ แกงส้มพี่น้องป้าดดอก
ดอกขจรเพิ่นดอกขจรแม่นบ่อืม
เออแม่นจ้ะ
บ้านเฮาดอกสลิด
ตายพี่ตะก่อนแท้
อืมยังว่าอยู่ยังว่าอยู่
ดนตรี
อืม
เขาทาได้พี่
อยู่ประเทศอังกฤษก็เพราะปันอยู่ฝั่งโขง ถ้ามีน้ำก็น้ำโขงเลยเหรอเนี่ย
แซ่บได้เหรอพี่แกงส้มไม่มีแต่แนวแซ่บๆมัน
อืม
ดอกสลิด ป้าดปลากินเขาที่ทงหน้าเนาะพี่เนาะเขามากินถามกลางทงหน้าอีหลีทงหน้าอังกฤษได้จ้ะพี่น้อง
อืม ตรงหน้าประเทศอังกฤษ
อืม
ไปหาอันน้ำกันล่องกันเลยนะไปเอาอันหอยนางรมบ่
มักหอยบ่
หอยนางรมไหม
อืม
เอาไหนเฮาไปเอาไปหอยนางรมหรือว่าสิไปอัน
หอยนางรมบ่
หรือว่าสิไปเอาเห็ด อ๋อมีเจ้าของมาเว้ย
อืม
เจ้าของมาแมงวัน
<laughs> เริ่มเอิ่นเจ้าที่
เอิ้นเอิ้นมันเจ้าตี ยามาเถอะอะกินอยู่
<laughs>
ปกติก็บ่ค่อยเห็นแมงวันอยู่นี่เนาะ
เห็นอยู่
อันนี้แสดงว่าเหม็นคักวะ <laughs> เหม็นปลาแดกคักมันเลยมา
โอ้ยม่วนคักพี่น้อง ดนตรีไหม
อืมแกงเห็ดแซ่บ
มาเด้อจ้ะ
ๆอืม อยากให้มากินน้ำกันเนาะ
ใส่อันนั้นผักโขม
อืม
ผักโขมฝรั่งก็อันนั้น
แซ่บด้วยเหรอ
จ้ะเฮ็ดแบบประยุกต์เอาพี่
อืม
แล้วน่ะเฮ็ดคลิปลงคลิปอีก
มันคือน้ำยานางมันบ่
คือหนังยานางเลย
อืมแซ่บแซ่บ
ใส่แทนกัน
อืม
แล้วกับเบิ่งคลิปคนอื่นเขามาคือกันเขาก็ใส่อันนี้
อืมอืม
ผักโขมแทนนะพี่เพราะว่ามันหาบ่ได้ใบยานาง ก็เลยใส่
อืม แซ่บอีหลี เอ้ยเอ้ยปิดหน้าบ้านบ่วะ เอ้ยปิดหน้าบ้านอยู่เลยเนาะ
ปิดจ้ะปิด
ไฟมันคือหลายแถววันเนี้ยอ้าวอยาก
อืม ยำกึดๆได้เนาะ
อืม แซ่บอีหลี เป็นจะไปหาอีก
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
เพราะว่ามันขมเพราะว่าเห็ดเผิงอันนี้มันขม
มันก็วันเกิดเด้
มันบ่ขมเด้
บ่ขมพี่แต่มันขมเห็ดอื่นเนาะ
อืมแซ่บ อืม เอ้ยว่ามันแซ่บหวานกว่าเห็ดผึ้งหวานอีกอืม
อืม กล่องหนึ่งกับอีกถุงหนึ่ง
นั่นมา
เต็มๆจ้ะแกงเบิดเลย ก็เหลือหลายอยู่
อืม
อืมจ้าพี่น้องจ้าจะในกับฝากเป็นกำลังใจให้ อ่าช่องพี่นีน่าเนาะค่ะ เอ็น ไอ ยู เค พากินพาเที่ยวเนาะค่ะก็จะได้พาไปเที่ยวไปหาบอกหอย หาเห็ดเอ้ยเพิ่นฮู้จักหากินหายาพี่น้องนัดนัดเด็กแนวกินแซ่บๆก็ญ้อนพี่นีน่าเด้อจ้ะเพราะว่านัดกับมานี่นัดก็บ่ค่อยได้ฮู้จักผู้ใดเนาะค่ะเพิ่งมาฮู้จักพี่พี่นีน่าคนไทยนำกันนะคะพี่น้อง
คนป่า เป็นคนป่า
<laughs> ตรงไหนมื้อนี้นัดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะพี่นีน่าเนาะค่ะที่
ขอบคุณค่ะ
ให้นัดได้เป็นอาหารแซ่บๆเนาะค่ะพอดีมื้อนี้แกงเห็ดผึ้งนำก็เลยเอาแกงเห็ดผึ้งมาแจมเพิ่น
บ่เป็นหยัง
<laughs>
คนอีสาน คนอีสานนำกันกินหยังกันนำกันแซ่บ
จ้ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนัดกับพี่นีน่าเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ฝาก subscribe เด้อค่ะสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ซับตะ ซับตะไคร้ใส่ใบบักกูดพร้อม
จ้ะ ไปบักกูดขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ